ทำไมเราถึงไม่เอาโปเกมอนไปสร้างบ้านถือปืน ปานอัคคีรูปแบบที่หนึ่งคนคอนแอคแท็ก
มึงไปตีมันทำไม
โปเกมอนตัวแรกของเรา
จนกระทั่งมึงครับบางตอ
ไอ้แค่ ไอ้เหี้ยแค่ปานคนคอนปืนไฟมันอะไรกันหน้าตามันอยากเล่นกับผมมากอะแต่ผมตอบรับมันด้วยกำปั้น นี่แหละรุ่นใหญ่ชนรุ่นใหญ่ เพียงบอสผมตายแล้ว
สูญเสียไปเท่าไหร่
ทั้งหมด <laughs> สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมฉันจะเป็นผู้ใช้แรงงานโนหนึ่งให้ได้เลยใครรอเกมนี้บ้างทุกคนผมแบบจะระเบิดอยู่แล้วอ่ะผมแบบอยากเล่นเกมนี้มากทุกคนคือมันแบบ อันนี้ก็เลยชวนติ้งอูพี่ไปเล่นด้วยนะครับผมเกมแนวนี้ใจร้าวอย่าพังบ้านนะ ก็เกมนี้นะครับทุกคนเป็นเกม Palworld นะครับผมนะคุณมีความฝันอยากจะเลี้ยงดูโปเกมอนไหมทำไมการเลี้ยงดูโปเกมอนถึงทำได้แค่ให้โปเกมอนสู้กันล่ะทำไมเราถึงไม่เอาโปเกมอนไปสร้างบ้านถือปืน หรือกินโปเกมอนยังไงล่ะตอบโปเกมอนได้ไหม มึงจะตอบปิกาจูเหรอ เกินไปนะเกินไปนะน้องเกินไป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 ถ้ามึงจะตอบมึงต้องตอบสตาร์มี่ดิ เรามาแต่งตัวกันก่อนดีกว่านะครับผมแบบไหนเนี่ยจริงๆผมชอบอันนี้นะแต่มันเป็นผู้ชายดิแล้วเอ้ยมันเป็นผู้หญิงเราสามารถเป็นผู้ชายได้ปะ It's a trap. แปลกๆไม่เอาดีกว่า ไอ้มันแต่ผมจริงๆผมชอบอันนี้นะผมชอบอันนี้นะแต่มันจะดูเกเรไปหน่อยปะ โปเกมอนเมืองคอนนะครับทุกคนเกมนี้คือโปเกมอน ฮะ
Bombastic side eye.
ฮะมาดูกันด้วยซูโม่ดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนตัวแม่งจะระเบิดไอ้เหี้ย
Huh? Yeah!
แกร็บสาวน้อยครับไม่ทราบว่าอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้เหรอครับ
Yeah! <laughs>
<laughs> นายก็มีไอ้นั่นเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ นี่ไอ้เหี้ยโคตรเท่เห็นอย่างนี้เนี่ยกูเตะมึงได้นะโว้ยลุยเลยเลยกว่า
Holy fucking shit, it's a dinosaur. Jesus Christ, what the fuck?
เฮ้ยน่ารักน่ารัก เฮียแล้วดูแขนดูกูเชี่ย เฮ้ยแบบอาร์คเลยอะทุกคนเหมือนอาร์คเลยอะ เชี่ยภาพโคตรสวยเฮ้ยอันนี้แหลกปะอันนี้แหลกปะ ฉันน่ะพร้อมที่จะขยี้พวกแกแล้ว <laughs> เชี่ยภาพโคตรสวยดูดิตัวละครน่ารักจัด ไอ้เหี้ยต่อยได้ด้วย เชี่ย เกือบละ Pick up fallen branch or hit tree บอกให้เราทำภารกิจนะครับทุกคนในการต่อยต้นไม้เฮ้ยไอ้นี่ฉากเข้าไม่เหมือนไอ้นี่เลยทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์ อย่าบอกนะว่านี่คือ Fast Travel Genshin Impact กูเพิ่งเริ่มเกมได้ประมาณ2นาทีกูเจอเกมในเกมนี้3เกมแล้วโอ้ my god มันช่างเร็วอะไรขนาดนี้สวัสดีครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวนะมึงกูเพิ่งเริ่มเกมมาคือมึงเอาปืนไปยิงกูเหรอเวล24 PIDF การ์ดกำลังวิ่งมาหาผม What the fuck เดี๋ยวนะทำไมมันมีการ์ดด้วย You have been spot เดี๋ยวนะแล้วกูต่อยโปเกมอนทำไมเนี่ยฮะผมสามารถต่อยโปเกมอนได้เหรอ นี่สินะความฝันของฉัน <laughs> กูต่อยโปเกมอนได้ อะเดี๋ยวนะใคร อ๋อไปหาเรื่อง ABC ก่อนเอ้าแล้วกูมาเกิดที่ไหนสวัสดีครับเราสามารถทำอะไรกันบ้างตอนนี้เราต้องต่อยต้นไม้ก่อนใช่ไหมเราสามารถขี่หัวน้องได้ไหม
Nope.
กูถามว่ากูขี่มึงได้ไหม เด็กๆน้องๆอย่าทำตามนะครับ หน้าตาดูหน้าตามันดิหน้าตาแม่งโคตรเป็นมิตรอะแต่กูเอาหมัดต่อยมาแล้วอะ สื่อแมสดูดิหน้าตามันอยากเล่นกับผมมากอะแต่ผมตอบรับมันด้วยกำปั้นโอ้โหพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่ให้ของขวัญนะเป็นกำปั้นยังไงเลยสัส นี่แหละโลกแห่งปลาใหญ่กินปลาเล็กจดจำไว้ ว้าเฮ้ยแล้วเฮียศพมันอยู่อย่างนี้เหรอทุกคนมันเป็นภาพที่โหดร้ายมากอะ พี่อังอยู่ไหนผมเผลอต่อยโปเกมอนตายไป2ตัวแล้ว
เอาไม่จับแล้ว
อะจับได้เลยพี่
พี่โยนของให้
คืออะไรพี่โปเกมอนเหรอ
คุณเรียกโปเกมอนโปเกบอลได้ไงครับเขาชื่อว่าพอลสเฟีย
อ๋อพอลโซเฟียโอเคโอเคไม่ได้มี inspiration มาจากเกมนั้นนะ
คล้ายกันเล่นเกมหนึ่งที่แบบมันเป็นนะก็หลักการคล้ายกันก็ต้องไปแบบว่าทำให้มันเลือดน้อยแล้วก็ ปาเล่นทำไมเนี่ย
ใครจะไปรู้ว่ากดคิวมันปลาเลยวะพี่
<laughs> อันนั้นลูกสุดท้ายแล้วนะ
เอาคือปลาแล้วเสียเลยเหรอ
ใช่ มันมีจำกัดนะ
ผมขอโทษครับ
ไปเดี๋ยวพี่พาพี่ไปสร้างนกลากไว้ส่วน
No เชี่ยไม่คิดเลยนะครับ ว่าเกมนี้เราสามารถซัดโปเกมอนตัวอื่นได้โดยไม่ต้องพึ่งพาโปเกมอนตัวเองครับ
ใช
<laughs> ว้า
่ มันเป็นระบบที่ มีมาตั้งนานแล้ว
ไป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 
ลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ยพี่มันตัวใหญ่วะโฮทูบิว
วางโต๊ะไปแล้ว
โอ้ อ๋อแล้วก็เลือกเฮ้ยทุกคนเราสามารถเลือกคอนได้ฮะ
นี่ไง นี่เห็นไหม จับมอนได้
อันนี้พี่บอกผมทีว่ามันตายหรือยัง
ยังไม่ตาย
จริงเหรอแล้ว
นี่จับได้นี่ไง
นี่กดเลยจับมาพี่
กด F เราจับมันแบกได้แต่เราจับได้แค่ในเขตสีน้ำเงินน้ำเงินนะ
เชี่ยพี่
หน้าตา
ผมดูแบบโคตรจอพลังพี่อ๋อต้องหยิบมาก่อนอันนี้หยิบมาแล้วพี่หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วเชี่ยกูดูดิทุกคน
ไม่ต้องหยิบมาก่อนต้องหยิบมาก่อน
กูยังโคตรคนป่าเมืองเถื่อน ปานอัคคีรูปแบบที่หนึ่งคนคอนแอคแท็ก ไอพี่ตัวนี้แปลกๆนะ
เฮ้ ยไอ้
ว้าวท่านนี่เชื่อพี่มันจะท่าขัดได้ด้วย
มึงไปตีมันทำไม
มันจะท่าขัดได้ด้วย สู้มันลูกพี่ชื่ออะไรนะขัดที่ว่าสู้มัน
โอ้โห แมวกูไม่นะ โอ้
พี่อังชุบผมหน่อย
แมวกูตายหาไปแล้ว
โอ้พี่ใครจะไปรู้ว่านึกว่าเรื่อง14ข้างบนไม่เวล1อีกลงมาไม่เวล14
โอ้ my god แมว
ขอโทษนะ ไว้สักวันมึงโดนกูแน่สัส
มวยมันมีหลายยก
ลองไปยืนจ้องหน้ามันอีกรอบ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเสียงอังสะดูนี่แปลกๆนะ
โอ๊ยชิบหายแล้ว
อ้าวกูว่าพี่อังตายไอ้เหี้ยกูว่าพี่อังตายพี่อังมาพี่เรามาลุมฆ่ามันดีกว่า
เฮ้ ยกูต้องไม่ตาย
หยุดนะ
ไม่เล่นมัน
ไอ้เชี่ยพี่ผมว่าเราเล่นแบบนี้ได้พี่เราผ่านผู้เล่น Elden Ring มาแล้วเราคือผู้เล่น Elden Ring เยโด เยโด
เล่นมันมันไปแล้ว เนี่ยไอตัวชีเปลือยไอตัวชีเปลือยถือกระบองอ่ะน่ากินกว่าตั้งเยอะ
วายวายอ๋อมันจะหันหลังแล้วค่อยโจมตีสวยพี่อังสวยจับไปแล้ว ว้าย ว้าวโอ้ แม่งมันตายแล้ว
เอาคนทำนิ้วเนี่ย
What the fuck แล้วมาตามคุณนะ
โอ้โหโอ้ยบ้านแหกบ้านแหก
เฮ้ยดีสวยพี่อังนี่แหละนี่แหละพี่จังหวะนี้แหละโปเกมอนพี่กำลังสังเวยชีวิตอยู่นี่แหละจังหวะที่เราชุบขึ้นมา
โอ้โห น่าจับมากเลยอ่ะ
อ้าว
เล่นใน Steam อะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
อย่าบอกพี่เริ่มมันเต็มปะเริ่มมันเต็มปะพี่
ไม่เต็มแป๊บคาร์บอนเลือดมันน้อยเราจับมันได้เฮ้ย
พี่เลือดน้อยเลือดน้อยผมว่าผมต้องตีมันก่อนเดี๋ยวเริ่มมันเต็ม
ไม่ตีบอลไม่ตีที นึง
สวย
ติดไหม ติดเถอะนะขอร้อง please
เย้ โปเกมอนตัวแรกของเรา เชี่ย กูบอกแล้วว่ายังไงมึงก็ต้องโดนกูไอ้เปรตอย่าทำตายนะพี่แรงงานทาสตัวใหม่เขาคือเพื่อนครับ
น้องน่ารักน้องวิ่งดี
ผมสอนคำพูดนะเพื่อนที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจำไว้พี่อังสอนผมจับมาดิ
ไม้กดแท็บขึ้นมาแล้วไปที่เทคโนโลยีอ่ะไม้เห็นคำว่า Pal Sphere ไหม
ปลดล็อกละ
ปลดล็อกแล้วใช่ไหมมันจะมีแร่หนึ่งที่แบบเป็นแร่ฟ้าๆมันคือแร่ที่ขุดได้จากไอหินก้อนเรืองแสงแบบนี้
อ๋อ
ใช่อันนี้คือทรัพยากรที่ควรจะขุด
เฮ้ย
เว้ยเอ๋ย
เอ้ามันพี่มันจับยังไงมันไม่เห็นจับเลย
ตีให้มันเลื่อนน้อยแล้วก็กด Q ก็เล็งไปที่มอนแล้วมันจะปาบอล
พี่อัง
ฮะ
ถ้าหนูเข้าไปแต่หนูไม่เข้าคิวเดียวกับพี่ได้ไหมอะ
อย่าเลยจอยเชื่อพี่ จอยเชื่อพี่จอย ลอย ลอย
ผมจับได้แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทาสหมายเลขหนึ่งเอ้ยไม่ให้เพื่อนหมายเลขหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว ไปดูก่อนไก่ทำอะไรได้วะ
อ๋อนี่ไง ฟีดเฮ้ยเอาเราสามารถเล่นได้เหรอเฮ้ย
ไก่มันไม่มีงานที่มันทำได้ตอนนี้เว้ย
เฮ้ย น่ารักจังเลย
เออ
ในเกมเนี่ยก็ยังมีอะไรดีๆอยู่ทุกคนจำไว้ไอ้พวกอกุศล
ใช่จนกระทั่งมึงครับปังตออ่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ให้น้องมันลองคราฟเอง
เฮ้ยเชี่ย
อ๋อ
ปังตออ่ะเอาไว้สับเนื้อได้นะปรุงอาหาร
สับเนื้อเหรอพี่
คือปังตอเนี่ยมันถ้าเกิดแบบเราไปใช้กับแกะมันจะสามารถฟาร์มขนแกะได้คือ
อ๋อ อ๋อ
ตัดขนตัดขน
แกะไม้อะอยู่ดีๆตัวก็จะโล้นไปเลยเว้ยแล้วเราจะได้ขนแกะมาเว้ย
อ๋อเฮ้ยเราขนแกะก็เอาไปทำเสื้อใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ
ใช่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 
เชียโดถ้าผมตีก่อนบอลจะตีตามไหม
อ่าใช่ใช่มันเซตได้นะกด4แล้วไปที่ command attack aggressive อะถ้าเกิดเราปาบอลอัดใส่มอนตัวอื่นอะมันจะตีให้เราเลย
เฮ้ย พี่บอลผมกี้ชนทีเดียวตายเมื่อกี้เพลงโปเกมอนขึ้นเลยนะ Rolling Thunder
Rolling Thunder ก็มาวะ
ชนทีเดียวตายโคตรโหดอ๋อเปลี่ยนชื่อได้ด้วยป่ะต่อไปนี้มึงมีชื่อว่า D O B K
ดีโอเพิ่งเควะ
K K Rolling Thunder ตึงตึง
ปลาใส่หัวมันเลยปลาใส่หัวมันก็ตีให้แล้ว
Attack โอ้เชี่ยพี่โคตรโหดไอเคโหดจัด
เนี่ยในเมื่อไม้มีมอนแล้วใช่ไหมเรามาตีช้างนี่กันดีกว่า
จะดีเหรอพี่
เฮ้ยไม่เก่งช้างตัวนี้มัน ไอเลือดเยอะเฉย
อ๋อเดี๋ยวเฉยแต่ไอใน map ผมมันขึ้น38นะพี่ bug ไหมเลเวล แต่ผมมี
<laughs>
KK Rolling Thunder เอาละ
บ้าเลือดเยอะเฉยๆมันวิ่งเฉยมันวิ่งหนี
นี่ไงไอ้เหี้ยเคชนหนึ่งโอ้โหดูที่สตาร์โลก map ได้ ไอ้เคกลับมาไอ้เคกลับมาก่อน
กด E กด E กด E กด E
ไอ้เคกลับมา
กด E ไม่กด
No
เปิดเสาก่อนไหมเราจะได้ไม่ต้องวิ่งมาไกลมากไหมมาดิมาดิเร็ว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 เราต้องหนีแล้วแหละจังหวะเนี้ยไหม ข้างหลังมันมาแล้วโชคดีไหมพี่ไปละ
What เชี่ยพี่ภาพไม่เหมือนตอนนี้แหละอะ เชื่อผมมาทำอะไรผมไม่ได้ทีนี้ผมอยู่จุด save แล้ว
เออ
มึงลงน้ำแน่จริงมึงลงน้ำมาดิ เอามาดิ
มันข้ามน้ำไปเหรอวะ
มึงลงน้ำมาดิ
<laughs> ไปดูสภาพมาดิ
Skill is lander
มันมี trait ด้วยนะ trait มันจะบอกว่าตัวนั้นมี skill อะไรบ้าง
พี่ทำไมมันขึ้น wanted อ่ะ
Wanted อะไรวะ
ไม่รู้
มึงไปเจออะไรมาเนี่ย
ผมเห็นมานั่งอยู่ผมก็เลยเอาจอบไปจามหัวมันทีนึง
พี่ว่าน่าจะเป็นตำรวจ
พี่ม้าแสงพี่เหมือนไอ้ม้าเทพโปเกมอนอ่ะ
กวางมะกวางหรือม้า
เออใช่สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจับตัวนั้นต้องใช้ไหม
จัดมาต้องจัดนะต้องจัดปะแกน่ะมาอยู่ในคอลเลกชันของฉันเถอะเฮ้อ
ตัวนั้นจำเป็นมาก แต่พี่ลืมบอกว่ามันเก่งนะ
ใช่เราบอกไม่ไหวความรู้เยอะเกินไป
ข่าวดีกำลังจะกลางคืนนะแล้วมันก็กำลังจะหนาวก็กำลังจะหนาวตายนะไหมนะ
ฮะผมโดนอะไร อ๋อโดนช็อตกันยิง
ไอ้ไม้การบุกบ้าน มึงไปลากมันมาทำไม
ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับถ้ามีอะไรคุยกับคุณปู่ผมเลยครับคุณปู่ผมจัดการให้ครับคุณปู่
ต้องกระทืบมัน มันยิงกูแล้ว
นาเนกุเร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตำรวจมาบุกบ้านได้ยังไงวะ
มันยิงบ้านเราด้วยไหม
เชี่ยแม่งสงครามของจริงเอาโปเกมอนมาสู้
กระทืบมัน แล้ว ไปเลย
อย่าคิดจะทำอะไรพี่อังนะจัดการมันเลยมินิเคเค
กระทืบมันก่อน ไม่มันเลเวลสูงเกินไปอ่ะมันยิงกาบไหนมาเนี่ย
โอ้พี่ผมเผลอตีมันเลยขึ้น2 ดาวอะชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดแล้ว
ถ้ามันติดล่าฆ่าหัวแบบนี้พี่ว่าน่าจะไม่รอด จะยิงเข้าแต่มันยิงช้าเหลือเกินมัน
กูโคตรหมด
ไอ้บอมหนีละ
อ่ะแล้วพี่วอสหนีได้ไง
นี่สิโอ้โหแม่งตามล่ากูด้วยมันว้ามาเลยเว้ย โอเคยอมครับ
เฮ้ยเชี่ยมันตามพี่อังไปหมดว่ะพี่
เพราะกูไปตีมันเนี่ยหายแล้วหัวแดง
เชี่ยนี่สินะการเสียสละที่แท้จริงขอบคุณครับไม่มีพี่อังเราไม่รอดนะครับทุกคน
ทำไมกูต้องมาตายแบบนี้ด้วยกูอยู่สร้างบ้านของกูแท้ๆกิวแล้วก็ใจร้าว
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน
ชิค
<laughs>
เตะออกได้นี่หว่า
อย่าถีบใส่ผมไรที่อยู่พี่ผมก็แค่เด็กน้อยที่ไม่รู้ภาษาของโลกใบนี้ เฮ้ยเชี่ยเสื้อมาจริงว่ะ
กดที่ขวาดีกว่า
เชี่ย เป็นคนขึ้นแล้วว่ะทุกคนเรามีอารยธรรมแล้วผมก็ชอบเลยพี่
คือมันใครมัน
นิสัยไอเคนะครับทุกคนขี้ขลาด
โควาด
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปลองฟาร์มก่อนนะ
ไหมตัวนั้นกูต้องเอามาปลูกพืช แหม่เนียนเลยนะเรานะ แอบนะเรานะ
แม่งเอ้ย <laughs> ตัวจิ้งจอกไฟสามารถแปลงร่างได้จริงเหรอ
มันเป็นตัวยิงปืนไฟเว้ย แต่ละตัวมันจะมีของที่แบบว่าเอาไว้ครอบใส่มอนน่ะ แล้วมันก็จะสามารถใช้ความสามารถพิเศษได้อย่างแกะเนี่ยอย่างแกะมันสามารถเอามันเป็นโล่ได้นะ
อ๋อเหรอพี่เราทำไงถึงทำได้
ก็ไปที่แกะแล้วกด F อ่ะมันจะมี skill อยู่จะดึงหนังหัวมันขึ้นมาเอาโล่มากัน แค่นี้แหละโล่แกะ
ไอ้คนโหดร้าย ไอ้พวกไรอารยธรรม
แกะไม่หลบ น้ำตาแม่งไหลด้วย
ไอ้เหี้ยโหดเกิน
เอามันมารับ damage
ไหน พี่ไหนพี่โชว์ผมดูหน่อยพี่
เราเป็น cooldown เสร็จเอ้ยตามทางมานี่
เชี่ยเนี่ยมันวิ่งหนีพี่แล้วเนี่ยมันเอากูไปแล้วไอ้อังไอ้ชั่วกูไปแล้ว
ตามทางมานี่ก่อน เดี๋ยวยังไงเราต้องมาทางนี้ นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่เราตีไก่ เจ้าแกะมานี่ จงป้องกันค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันคือคนเมืองเถื่อนโอ้โห ไอ้เชี่ยทุกคนผมรับไม่ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อคือใส่บอลในข้างล่างแล้วมันตีเองเลยเหรอ
มันช่องล่างอ่ะมันจะมีบอลช่องมันจะในพอบล็อกมันจะมีช่องบนกับช่องล่างใช่ไหมช่องล่างอ่ะมันจะใส่ในฐานให้มันตีเอง
มันขยันตีซะด้วยสิ
ส่วนช่องบน
ตัวไฟแปลงเป็นปืนได้โอเคเดี๋ยวลองดู
ที่แคมป์ไฟอ่ะแล้วลองทำอาหารดูมันจะวิ่งเข้าไปพ่นไฟให้เราหาอาหารทำสักอย่างหนึ่งมันจิ้งจอกน่าจะวิ่งไป
ไข่ดาว
เนี่ยมันวิ่งไปละมันวิ่งไปเดี๋ยวมันไปพ่นไฟทำอาหารให้เราเห็นไหม เพราะว่าอันนี้งานเหมาะกับมันถ้าเกิดงานไม่เหมาะมันก็จะไม่ทำเว้ย
เฮ้ย Dream Dream Dead Dream เหรอ โอ้ยเชี่ยแรงไว้สัตว์ ฮึบ จับไปก่อนหนึ่งเฮ้ยตัวม่วงดีป่ะทุกคนเฮ้ยพี่อังผมได้ไอเดดีมเลยนะ
ไม้ขอกวางหนึ่งตัวอยากได้เต้ากวางมาขุดไม้
เอ้าสัตว์ตีแรงนะวะอีห่า
กล้ามันไม่
You spin my head right now right now อ๋อไอเพนกวินมันช่วยทำของให้เร็วขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่มันมี handicraft ไงมี skill
เชี่ย
นี่ก็ตัดไม้ได้อยู่นะตัวเลเวล14
อ๋อทุกตัวก็มาช่วยกันไอ้เชี่ยเฮ้ยลิงนี่ลิงผมเคยลิงนี่
มึงคาบตัวอะไรเนี่ย crusher หิน20ไม้50ไม้มึงไปยิงไกลๆบ้านอ่ะ
เชี่ยเชี่ย ทำไมใช้ไม่ได้แล้วพี่
cooldown มีเวลา cooldown อยู่ไม่ได้ยิงได้ตลอด
เชี่ยโคตรเจ๋งไอ้สัตว์นี่แล้วถ้าสมมติว่าเรา มีจิ้งจอกไฟหลายตัว
สลับได้สลับแต่ละตัวได้ แต่มันไม่แรงขนาดนั้นนะจนกระทั่งใช้เป็นอาวุธหลักได้ขนาดนั้นนะ
ได้เวลาที่เราได้รู้แล้วทุกคนว่าเจ้าปืนไฟนี้มีประสิทธิภาพขนาดไหนปานคนคนปืนไฟมันอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เชีย พี่อังโคตรโหดพี่ผมโคตรไฟทีละ60ตายซะเถอะมึง เฮียโคตรโหดโคตรสัตว์
โอ้โห ไม้วิ่งผิดทางไหม
ไอ้กวางตายซะเถอะมึงอ้าว ชิบหายเฮียของหมด
ไม้วิ่งผิดทาง ไอ้ไม้มึงจะตายแล้ว
เออผมไม่ตายแล้วผมจะจับกวางให้พี่ด้วย ได้กวางไปก่อนหนึ่งตัวเฮ้ย
ขึ้นไปข้างบน
พี่พี่อังผมสามารถทำแบบพี่ได้แล้วมานี่
นี่ไงกดโล่ ก็ดีเนาะเอาโอเครับหน้าดีว่ะ
ไอ้เค จงรับทุกอย่างเอานะปานปืนไฟ
ปานปืนไฟว่ะ
เบรีโคตรแรงไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรโหด
เอง
อะไร พี่ยัง อย่างที่ลูกเพจบอกจริงด้วยพี่มันเดินตามตลอดเวลาเลยพี่ดูดิ
ไอ แดดิโอนะไอเนี่ยนะ
ผมคุม2ตัว
อ๋อ
เชี่ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ถ้างั้นพี่ก็ต้อง
แล้วถ้าเราทำ5ตัวแล้วก็มี5ตัวอยู่รอบเรา
ลองหยิบใส่ตัวดิเพราะว่าของมันเป็น key item อ่ะ
พี่มันมา2ตัวจริงเอาละทุกคนได้เวลาทำกองทัพ
cooldown ไหมไม่มี cooldown ใช่ไหม
นั่นสิต้องลอง เอาไปไหนแล้ว ไม่วิ่งตามมาไม่ได้ทุกคนไม่กำลังวิ่งตามมาอยู่ โดดลงไม่ได้
เขาเข้าไปได้
พี่ยัง เมื่อกี้ไอเดดดี damage ทีเดียว400
ต้องไปล่าหมาว่ะล่าหมาไอ
ingot นี่คือส่วนผสมคืออะไรพี่ผมกดดูส่วนผสมไม่ได้
ingot คือแร่ไอ้นี่แร่ใช้ออ่ะสองอัน จะได้ ingot อันหนึ่งมันจะใช้อสองอันอ่ะเอางั้นไหมต้องไปหาอถ้าเกิดไหมจะเอาที่กำลังเร่งให้มันไปเมือง
อารยธรรมของเราไปไกลขึ้นกว่าเดิมปลดล็อกมีดอีโต้
ไม้เอาแกะออกมาตัวหนึ่งแล้วก็ปาลงพื้นใช่ไหม
แกะมาตัวนึง
แล้วไม้ก็กดสี่
ถ้าแกะตัวนึงก็ต้องเป็นไอเคอยู่แล้วเลยไงล่ะไอเคฉันขอเรื่องนาย นี่ครับ KK นะครับผมนะจะสละขนเล็กน้อยเพื่อให้ผมสามารถทำเกราะขนแกะนะครับทุกคน
ใช่สี่ครั้งแล้วก็เลือกคำสั่งบนสุด
ไอ้เค ไอ้เหี้ยเค ไอ้เคไอ้เหี้ยกูขอโทษ
ไม่ได้ขนเหรอ
ได้แต่กระดูกพี่ไอ้เหี้ยเคโดนหั่นไปชิ้นๆ
เอาไม่ได้ขนเหรอมันน่าจะได้ขนนะ
ไม่ได้เลยได้แต่ศพไป ไอ้เหี้ยแล้วมันมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย ไอ้เหี้ยทุกคนผมโดนเกลียนผมโดนพี่อังลอยฆ่าเพื่อนตัวเอง เอาเราทำไงพี่ตายเลยเหรอ
เออตายเลย
ไอ้เค สัตว์เลี้ยงตัวแรกของกู
โนเฟกขนาดนั้นตายเด้อ
พี่แต่ผมไม่ไหวนะผมอยากซัดไอ้เชี่ยแมมมอสนี่ว่ะ
มึงไปซัดไกลๆบ้านนะ
ขอความร่วมมือหน่อยครับ
ไม่ได้กูพับของอยู่มึงอย่ามาซัดใกล้บ้านมึงไปอีกฝั่งนึงแล้วมึงค่อยเล่นมัน
ทำไมอะ ต่อไปนี้แกคือชอปเปอร์
เปอร์ว่ะตั้งชื่อกวางว่าชอปเปอร์ว่ะ
ชอปเปอร์ฉันขอสั่งให้แก
ตายไปเลย
ทำการโจมตีแมมมอส power shot 4ไอ้ สี่พี่อังสี่
ทำไมมึงวิ่งไปไกลๆมึงอย่าวิ่งเข้าบ้าน ตายไปแล้ว
พี่อังทีเดียวตาย
กูเห็นใจร้าวตายไปแล้ว มึงจะตีรอบเหรอ
ใช่ แกน่ะยังไม่รู้จักปืนไฟของฉันยังไงล่ะพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนจงเผาทุกสรรพสิ่ง เป็นไงล่ะหลบได้น้องหลบได้น้องหลบได้น้องเป็นไงล่ะ เฮ้ยพี่ผมชนะแล้วเนี่ยอ๋อพี่มันเป็นธาตุพืชมันแพ้ไฟ
นะเหรอ แต่ปืนไฟมีจำกัดไม่ใช่เหรอ มีคนเด้งว่ะ
พี่มอนผมตายแล้ว ไม่มีตัวไฟแล้วไอพี่อังผมพูดจริงพี่เราชนะมันได้พี่ผมต้องการกำลังเสริมพี่อัง ธนูพิษไปกินนี่ลดหนึ่งไอ้ยี่ <laughs> ไม่ไอ้ monster ไฟก็แรงแล้วพี่
พี่มี น้องหมา หมากูจะตายแล้ว
ฮะโดนทีเลยเหรอ
ปาไปแป๊บเดียวหมากูจะตายแล้ว
เฮ้ยพี่จริงด้วยผมมีบอส
หมาจะตาย
นี่แหละรุ่นใหญ่ชนรุ่นใหญ่ไอ้น้อง
เดี๋ยวพี่ช่วย support จากไกลๆ
พี่อังบอสผมตายแล้ว
พี่ support ไว้จากไกลๆอยู่ไม่ต้องห่วง
ไอ้เคตัวใหม่สู้มัน นี่ Rolling Thunder พี่ผมไม่กลัวละเพราะผมมีโล่สุดแกร่งอ้าวโล่กูแตก
อู้ โลสุดแก่ง มึงกิ้งมาแล้วน่ะ
โล่ตาย
โลสุดแก่งมึงกิ้งมาแล้วน่ะ
พี่ช่วยด้วยพี่งั้นพี่โล่ก่อนพี่เพราะเดี๋ยวผมไปเอาไฟมาเผามันเดดดีมใช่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 และผมมากับกองทัพเดดดีม3ตัวพี่อังไม่มีทางที่เราจะสู้ไม่ได้เอาละรวมร่างปาบอลหนึ่งดอกเพื่อทดสอบเพื่อทดสอบ
ไป เอ้า
ช่วยผมด้วยพี่ ไอ้เด็กงงเลยเนี่ยเอาเจ้านายกูตายแล้วทำไงเนี่ย
เมื่อกี้มึงจะรวมร่างไม่ใช่เหรอ
แต่ผมกลับมาแกร่งใหม่อีกหนึ่งรอบจะพาใหม่
กว้างมาก
รวมร่างเหือ ปืนไฟ เฮ้ยพี่อังส่งได้พี่ ส่งได้
พี่รออยู่ยิงไปพี่รออยู่
กระทืบ อย่าโด พี่อังเราทำได้นิดเดียวมึงจะได้รู้พลังของคมดาบที่ข้าไอเคมาไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่อัง
ปี
มันมองพี่อังพี่แล้วมันไม่ขยับ
ดีมากไหม ไอ้มัน1,600อ้าวมึงโดนนี่1,600อ่ะ
<laughs> ผมพูดจบปุ๊บแม่งกระทืบผมเลย
ตะกี้มึงบอกไม่ขยับไม่ใช่เหรอทำไมมันกระทืบมึงล่ะ
ตอนนี้กลายเป็นผมที่ไม่ขยับแท้เพราะผมตายเลย เฮ้ยไม่เพิ่ม นี่ไงสัตว์โดนกูไปสี่มึงเจ็บปะล่ะ
รอแป๊บ
ว้า <laughs> กูไม่ไหวแล้วผมขอโทษครับทุกคนผมขอโทษผมขอโทษอย่า Beyond Plus Ultra พี่อังไป Plus Ultra ว้ากูไม่ไหวคุณ มีอีก2 นาทีพี่เพียงอีก2 นาทีเชื่อผมแล้วเราจะกลับมารุ่งโรจน์จริงๆเสียดายมากนะถ้าเรามี
เออ
AK เราชนะทุกคนครับแต่ AK มันไปแล้ว ปิกาจู
ฮะ
ถ้ากรมสัตว์คุ้มครองเห็นผมอย่าทำอะไรผมนะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเกาะขนแกะดีขนาดไหนปามาเลยกูมีเกาะกัน
ไม่เงย
ไอ้เหี้ยความรู้สึกเหมือนแบบกูโดนพลังคือเต่าวัวกูเลย อีกนาทีเดียวพี่ทนไว้
เราอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรโหยหวนวะ
มันมีมังกรเลดบ้านอยู่
คือจะกำลังมีมังกรมาบุกเราเหรอ
มันบุกบ้านเรา มันบุกบ้านเรา
What the fuck What the fuck พี่อะไรวะเนี่ยพี่ ทำไม
กลับอยู่
พี่ เอ้ยเราจับพี่เราจับมันดิเราจับมันดิจับมันดิจับมันดิ
จับได้ ตายหาดแล้ว
เอาตายไปแล้ว
อีกตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่ตาย เฮ้ย
พี่ มีคนไปตีแมมมอสพี่ ใช่ป่ะเออกูโดนเฮียแล้ว พี่ถ้าผมตายรอบของหายป่ะ
ไม่หายถึงต้องไปตามเก็บศพเดิม ไม้มันติดบั๊กไหม
แต่ผมตายไปแล้วนะหมายถึงว่าของตายไปแล้วรอบนึงยังไม่ได้เก็บเลย
ไม้มันติด <laughs> เดี๋ยวไม่รู้แล้วมีว่าหายหรือเปล่า
ไอตัวไฟอะฟื้นแล้ว
แล้ว
แล้วก็แปลว่าเรายังมีความหวัง
ได้ไม้เปิดก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปรอนกที่ฟื้นกัน
โอเค นี่ไอ้สัตว์
ไม้วิ่งไปไม้วิ่งไป
นึกว่าเล่น Elden Ring
เลยไททันวิปริต
เฮ้ยพี่อังมาสวย
โอ้
จังหวะนี้แหละ
20
รวมร่างโอเวอร์โซน แกนะไม่รอดแน่
เจอมังกรกูหน่อยนี่แหละยิงน้ำ
พี่กำลังไปผมพี่เจ็บหนัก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  สวย
มันหนี
เฮ้ยใช้ได้ต่อพี่เราเอามากี่ตัวเราก็ใช้ไปได้หมดไม่ติด
มองไม่เห็นอะไร
cooldown นี่แหละ
พ้นไปพ้นไปพ้นไป
ชัยชนะของมนุษยชาติพี่อัง
ไม้ หมุน
กลับไปเหี้ย 0.0 ได้ไงวะเหี้ยบ้ามาเนี่ย
กูปาบอลไม่ได้บอลไม่ตีจับเลย
0% ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมา 0%
อะไรวะเนี่ย
ทำไม
เราคงไม่มีว่า
พี่มันหล่นพี่อังมันหล่น เออแกจะหนีไปไหนพี่มันตายแล้วแต่มัน 0% ไอ้เหี้ยเราทำไปเพื่ออะไรจับไม่ได้ด้วย
เรียกพีก็ไม่ได้เสียเวลาไปเพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอ๋อมีคนบอกต้องเปลี่ยนบอลเหลือง
และชีวิตนกที่กูจับมาทั้งหมดที่หายไปคืออะไร
เฮ้ยพี่ผมได้ high quality oil พี่กับแมมมอส
ให้คุณเลตี้ออยมังกรที่บุกบ้านเราไม่ก็ให้
พี่อะไรแม่งหมุน แม่งเหมือนหมูหัน เสียหมดบ้านเสียหมดบ้านแล้วไม่ได้เหี้ยเลยนอกจากเนื้อแม่ง
ว้าวมาก
พี่ยังกลับตามสนองสินะ
ทำไม
ผมจมน้ำตายพี่
แล้วมึงจะไปเก็บของยังไง
ไม่รู้
ของก็หาย
ฉันน่ะมีชอปเปอร์อยู่ไงชอปเปอร์ พี่เฮียชอปเปอร์แม่งสารพัดประโยชน์
ขี่บนน้ำได้เหรอ
คิวน้ำได้ อ้าวแต่ของไม่อยู่ในน้ำมีของอยู่บนภูเขาไอ้ควาย
แม่งเอ๋ยสูญเสียไปเท่าไหร่
ทั้งหมด